เดี๋ยวเลือกตั้งนายกหรือเปล่า4
ยอมรับ
ปีมาครั้ง
เอ้ย เราไม่พลาดทิ้งเรื่องการเมืองนะคะ ยอมรับว่ารักครั้งนี้เนี่ยแฮปปี้เวอร์มากสำหรับพี่พลอยเฌอมาลย์ค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการเปิดตัวแฟนหนุ่มฝรั่งรุ่นน้องใน IG จนหลายคนก็ฮือฮาเจ้าตัวบอกว่าหลังโสดมา 4 ปีเนี่ยก็ถึงเวลามีสักที ส่วนที่ตนอายุมากกว่านะคะ อีกฝ่ายก็ไม่ติดใจอะไรค่ะ แฮปปี้ที่คุยด้วยแล้วสบายใจ
เจอก็เกือบแก่แล้ว ค่ะ
ตั้งแต่เจอกันรู้สึกศึกษากันมากี่ปีครับพี่
ค่ะ อุ้ยไม่ศึกษาเป็นปีค่ะเดือนก็พอ
คือ
เรารีบเราถูกไหมคือมันเหมือนมันเจอแล้วมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยพอถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจแต่ว่ามีความแบบลังเลไหมก็ลังเลแต่ไม่ได้แบบเล่นตัวนะแต่เรามีความลังเลว่าเอ๊ะเขาดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราเองก็ไม่มั่นใจว่าเราอ่ะดีพอสำหรับเขาไหมก็ลองเดทกันก่อนลองเดทนี่คือเดทจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปอยู่ด้วยกันไปถึงขั้นไหนแล้วมาบอกว่าอุ๊ยเดทกันไหมเราก็คือเดทนี่คือแบบ
ถูกใจใช่เลย
<laughs> โดนเซนเซอร์คือเหมือนแบบว่าทำความรู้จักไป คุยกัน เจอกันแบบมองปรับทัศนคติว่ามันได้หรือไม่ได้พอมันก็บังเอิญว่ามันได้
อย่างเรื่องของอายุนะคะเพราะบางคนจะมองว่าพลอยก็ค่อนข้างโตมากอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเป็นเด็กกว่าแล้วเขาจะโตตามเราได้เหรอ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอันนี้พออยู่เฉยๆจริงๆเลยนะคะพลอยแบบว่า
เด็กเข้ามาหา
เขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ <laughs> คือไม่ค่ะคืออันเนี้ยพออยู่เฉยๆจริงมันน่ามากมันน่ามากอยู่เฉยๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงเขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่แต่ว่าเขาคงเห็นความปัญญาอ่อนของพลอยเขาก็เลยเข้าคุยด้วยเขาแบบชอบคนตลกเขาไม่ได้มองว่ามันจะมากกว่าน้อยกว่าแต่มองว่าถ้ามัน คนเรามันเจอกันแล้วมันเข้ากันได้มันอยู่ด้วยกันได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องของที่ว่ามันก็น่าจะมีอนาคตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ได้เจอกันบ่อยไหมคะ
อย่างนี้อย่างนี้นอกจากความเด็กแล้วความหล่อคนก็พูดถึง
เอองานดี
กับความงาม
คนแซวเยอะไหมคะเรื่อง
พรีเมียมมากเลย
พลอยคาดหวังกับความรักครั้งนี้ขนาดไหนอะคะที่บอกว่าหลายคนก็ลุ้นเมื่อไหร่จะสักทีแล้วคุณมัมอะไร
ก็สงสัยตัวเองเหมือนกันละค่ะว่าเมื่อไหร่สักทีถ้าขอแต่งงานได้ก็จะขอ <laughs> รอเล่นก็คือมันตอบไม่ได้จริงๆอะนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เราเพิ่ง เริ่มต้นก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วส่วนอนาคตพลอยจะโชคดีกว่านี้ไหมพลอยก็เดี๋ยวไปไหว้พระขอพรพระเจ้าสาธุสาธุค่ะตอนนี้